ช่วงนี้มาดูพลพรรคนักร้องหนุ่มสาวชาวเดอะสตาร์กันบ้างค่ะ ว่าเสียงดีทรงพลังขนาดเนี้ย เวลาแฟนคลับเขาขอถ่ายรูปด้วยน่ะ บรรดาเสียงหล่อสวยอย่างพวกเขาเนี่ยจะมีบ้างไหมคะท่าโพสที่เท่ๆเก๋ๆ
ท่าแก้มถ้าปกติจะมีท่านี้ อะไรอย่างนี้ค่ะ ติดค่ะ ติดมาตั้งแต่สมัยแบบว่าเป็นนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ยังเรียนอยู่นะคะ อย่าตกใจ คือแบบว่าก็เป็นท่าประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบลแบลอะไรอย่างเงี้ย
โอเค เจอแก้มชูสองนิ้วที่ไหน ให้รู้เอาไว้ว่ากำลังแบ๊วอยู่ค่ะ
ว้าวมายา
แล้วหนุ่มดอมเสียงดีนี่ล่ะคะ โพสท่าไหนคะ บอกมา
ท่าประจำตัวเหรอครับ ก็เอาแบบว่ามือไม่ให้ว่างอะไรเงี้ยครับ ก็จะแบบว่า กดไลค์แล้วกันกดไลค์เอาเบาๆอะไรเงี้ยครับ ท่าเดียวประจำประจำจนแบบว่าเขาก็ถามแล้วมีท่าอื่นอีกไหมเนี่ย <laughs> ไม่มีอะพยายามนึกก็ได้ประมาณแบบ อีอย่างงี้บ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ
ถ้าโพสอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเสียงแล้วก็กินใจใช่ไหมคะโดม
ว้าวมายา
คุณสุดหล่อแกงส้มคะท่าไหนคะที่โพสต์น่ะ
ท่านี้ครับ นะฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นท่านี้ครับแต่จริงๆเดี๋ยวหลังๆพักหลังๆวันนี้ก็ไปเรื่อยแล้วครับท่าก็ไปเรื่อยๆ
ทำท่านี้เข้าไปน้ำหูน้ำลายไหล อยากกินแกงส้มจะอมไข่ขึ้นมาเลยอะ
ว้าวมายา
หนุ่มคนนี้ดีกรีความหล่อก็ไม่แพ้ใคร หนุ่มตูมตามขาท่าส่วนตัวไหนคะที่ชอบโพสต์
ถ้าส่วนตัวเหรอครับ ส่วนมากจะเป็น ยิ้มยิ้ม <laughs> เราก็จะแบบคือเขาคงชอบยิ้มอะไรเงี้ยแล้วผมก็แบบ เวลาผมยิ้มผมจะไม่มีตาเลยครับ นี่แบบ อะไรอย่างเงี้ยครับส่วนมากผมจะแบบล้วงกระเป๋าแค่เนี้ยครับหรือว่ากอดเขาก็คือแบบอยู่กับเขาก็กอดเขาได้เลยครับ
ที่ทำไปตูมตามน่ะไม่คิดอะไร แต่เขาคิดรู้ไหมอะตัวเอง
ว้าวมายา
Gossip, gossip.